ของ ได้ยินไหม เฮ้ยมีดโอ้โห เฮ้ยนี่ไงด้านล่างด้านล่างด้านล่าง สวยฮะรอบสองอะไรรอบสองเมื่อกี้มันหลุด นี่แหละจับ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  สวัสดีทุกคนเลยฮะ รอบนี้น่าจะไม่เด้งแล้วล่ะ คิดว่านะ โอเคหมดยังเอ่ย ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด โอเคหมดแล้ว
Right.
หมดแล้วหาของ มีของไหมจ้าตรงนี้ โอเคนี่ศพที่เราฆ่าตอนนั้นจำได้อยู่ เอาของนี่ฮะโอเคป่ะลุยกันโอ้โหฟ้าร้องเหมาะกับบรรยากาศตอนนี้มากเลยฮะทุกคนตอนนี้เกมเนี้ย สมจริงสุดๆไปเลยอุ้ย สุน อะไรในนี้มีอะไรไหม ไม่มี ยังไงเข้ามาแล้ว ไม่ได้เถอะเมื่อกี้พิมพ์เยอะมากเมนไม่ขึ้นเลยต้องไปที่เน็ตแน่ๆเลยเมื่อกี้เนี้ยผมว่านะ เดี๋ยวเรือผมหายไปไหน เอาเรือผมมา หาเรือไปหนึ่งทิ้งเรือตรงไหนลืมแล้ว ยุ่ม จุปุ่งจุป่ง เอาเรือหาย เรือหายเอานี่เรืออยู่นู่นเรือนู่นเรืออยู่นู่นโอเค เกมแบบยังใหญ่เดี๋ยวในน้ำก็มืดเกินมองอะไรไม่เห็นเลย ดีเกมนี้ไม่มีจระเข้ถ้ามีจระเข้นี่น่ากลัวเข้าไปอีก ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ไปกันเลยโอ้ย เลี้ยวหัวเรือยากมากโอเคไปกัน ไปกัน เป็นไงบ้างครับทุกคนเปิดเทอมแล้วเป็นไงกันบ้างดีไหมครับ เฮ้ยดีนะ ไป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  ไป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  ไปเลยไปเลยไปไป พี่เล่น Free Fire ไม่ยังเล่นไม่ได้ ตัว YouTube มันไม่ให้พี่ไลฟ์สดในเกมมือถือมันไม่ให้ไลฟ์ ไปเคลียร์กับ YouTube ไปกันนะเอ้าจะไปยังไงเนี่ยติด เหนื่อย <laughs> ทำไมอ่ะทำไมเหนื่อยอ่ะ โอ้ ติดอยู่นั่นแหละ ออกมาละ เฮ้ยเชื่อ
What?
เฮ้ยเชื่อ
Of course. Would have been too easy.
เปิดนี่ใช่ไหมเดาง่ายๆติด
Okay.
โอเค
How am I supposed to get that shit out of the chain?
เราตัวเหนียวไปได้ไงชอบเสียงพี่อ่ะทำไมอ่ะ ทำไมเหนื่อยอ่ะ <laughs> How you like that? เดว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  How you like that? How you like that? เดี๋ยวผมตั้งชื่อคลิปว่า How you like that เนี่ยทำไมไม่ตั้งชื่อคลิปนี้ เดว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  เป็นเพลงที่ทำให้ผมนั้นหลอนหูแล้วตอนนี้ เซโก เซโกโอเคเซโก incoming ไม่มีของอะไรเลยเนี่ยคือตอนนี้ไม่รู้เป็นไรนะพี่หาสองอย่างไม่เจอคือไอ้ผ้ากับ ไอ้เทปเนี่ยหาไม่เจอ ไม่รู้ว่าทำไมที่อาจจะหาคนจะหาเจอนานแล้วแต่หาไม่เจอ มีของไหมเอ่ยตรงโต๊ะสนุกไม่มี โอ้โบลิ่งใช่ไหม ไม่ใช่โบลิ่งเกมโยนอะไรสักอย่างโยนบอล มีของไหมมีแต่การ์ด โอ้ อ๋อดีๆมีแต่ง งานเป็นทีโอ้ตู้ ATM อีกแล้ว เต้นเพลง How You Like That ได้แล้วว้าวสุดยอดฮะ สุดยอดเลย How you like that ไม่น่าเชื่อผมก็ไม่ได้เป็นติ่งแบ็คพิงค์หรอกแต่พอมาฟังเพลงนี้ก็บอกคำเดียวว่า เป็นเพลงที่รุนแรงมากบอกเลยว่าทำให้พี่แบบรู้สึกว่าแบบ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและของก็ไม่มีอะไรให้อัพจะอัพทำไมเนี่ยฮะถามสิ อุบาทอะไรอ่ะ เฮ้เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ผมโดนด่าเฉยเลยเดี๋ยวนะ ผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าหรือว่าผมพูดอะไรโอ้สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า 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 ขอใกล้ดิ ยิ้มสวยหน่อย <laughs> ยิ้มสวย หนักกว่าเดิม เสียงพี่อะ <laughs> ใจร้ายอะ ทำไมพูดอย่างเงี้ยมันทำร้ายจิตใจพี่เกินไปปะ ใจร้ายอะ โถ่เอ้ย
Holy shit.
ก็เกิดมาไม่ได้เสียงหล่อแบบอ๋อแบบไม่หล่อเหมือนเหมือนแบบว่าแบบอ๋อแบบน่าเด็กเนอะหล่ออ๋อ เออไม่ได้หล่อเนอะ เสียงไม่ได้หล่อเกิดมาก็ไม่ได้หล่อไม่ใช่คนที่หล่อ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่หล่อไม่ใช่ผู้ชายที่หล่อ ไปไหนอะ อ๋อรู้แล้ว โอ้โห พักหนังจีนอ่ะ โอ้โหท่านพี่ ลั่น โอ้ โอ้ ชิต เอามาตรงไหนทีนี้โอ้ สวัสดีไม่เจอกันตั้งนานเนี่ยตัวนี้ โอ้เวแล้วไงมึงเอ้ย โอ้ ยิงกระสุนน้อยอยู่อย่าพึ่ง จะสู้มันยังไงเอ้ย เดี๋ยวนะเว้ย วาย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  โอ้ย ใจเย็นกูเลย ใจเย็น กูยังไม่พร้อมโอ้กูไม่พร้อม ซอมบี้ก็มี โอ้โหนี่มันอ้า เอ้ยหลบ ขอสักป้าไหม เฮ้ยมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเอ้ยเกือบโดน เออ เดี๋ยวให้กูพักหายใจก่อน กระสุนหมดแล้วด้วย เยี่ยม เฮ้ย ว้าวโอ้โหโว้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 อย่าให้มันจับเราได้มันมาชักคิวแน่เดี๋ยว โคตรดุเลย ไปแล้วจ้า โอ้วิ่งไล่จับที่เมื่อกี้วิ่งไล่จับไปชัดเลยโอ้ยมันปลานั่นมาละ ปลาแป้งเฮ้ยเฮ้ยหลบเอ้ย เดี๋ยวมันเข้าใกล้เราได้ไอตัวนี้อันตรายมากทุกคน กระสุนล่นเลย โอ้โห ว้าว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  come on man โอ้ยาอย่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 า อย่านะอย่านะตั้งสติแป๊บนึง คุณน่ากลัวตัวเนี้ย ปึ้ง ลบเอาเลย เฮ้ยตะวัน นี่ โอ้ย เดี๋ยวต้องหาจังหวะก่อน โอ้ยาขอบคุณมากเฮ้ยเราอัพราคามาได้ แล้วครับเฮ้ยระเบิดได้ทำไมเราไม่ใช้ระเบิดไอ้นี่เนี่ยให้ตายเถอะ โอ้ย ไปไประเบิดเอ้ย ระเบิดเวลา ปาแป้งแล้วมันจะปาแป้งมันจะปาแป้งเอ้ยโดนไปอีกหนึ่งปกไปดีเอ้ย เอาไป ถือว่านิดเดียวก็ยังดี ไปยัง เอ้ย โอ้โหโคตรน่ากลัว โอ้ยอ้วน
Okay. Back to that damn Ferris wheel.
บอกเจียวว่าเจอก็ตายจังหวะนี้ เจอทีมีตัวแตก <laughs> เกือบตัวฉีกปากแล้วเชียว เดี๋ยวขอหาแล้วเก็บของก่อน เดี๋ยวเราขอแบบนั่นก่อนโคตรลุ้นให้ตายเถอะเป็นตัวที่พี่กลัวมากเลยหนึ่งตัวเกมนี้เพราะว่ามันแทะมันนั่นมันไม่ขึ้นอีกแล้วอ้าวกำทำไมอ่ะ มันไม่ขึ้นเนี่ยฮะ โอ้โหเปลืองกระสุนเลยเนี่ย เนี่ยกระสุนหมดแล้วเนี่ย โอ้ย อะไรนะ ที่หาไหนลองยิงดูดิโอ้ยตัวปานั่นได้ไงล่ะโอเค เก็บแล้วก็เก็บ <laughs> เยี่ยมจริงๆอยากแค่สักรอบหนึ่ง โอเคหาของก่อนแล้วก็จะไปละ มันเต็มอะไรนักหนาเนี่ยฮะถามจริง มันก็ไม่มีอะไรให้เราอัพไปนะ โอ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เก็บเรามีไม่อยู่ ไปเลยเฮ้ย ว้าว ลูกโป่งอ่ะ ยิงลูกโป่งยิงเผื่อลูกโป่งแตกทำเพื่ออะไรดิ เอ้ยฮิวเลือดแป๊บนึง อึ๊บโอเคเลือดเต็มแล้ว อู้ ไปการอะไรมาดูดิ ว้าว โอเค เอลลี่ชอบ มาไปกันต่อ ให้ตายเถอะเหนื่อยเลยเจอตัวนี้เข้าไปรู้สึกเหนื่อยเลย โอเคไม่มีอะไรบ้าง ของ อุ้ย อัพอะไรได้บ้างอ่ะ ขวดนั้นมันอัพไม่ได้ไอ้ที่เก็บเสียงอัพไม่ได้เลย โอ้ ไม่มีแล้วนะโอเคมากลับ ไม่คันนี้มีไหม ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ มาไปกัน เดี๋ยว อุ้ยอัพนี่ได้แล้วอัพอะไรดีอ่ะเอายาก่อนแล้วกัน หายเลย โอ้โหอัพยาต้องซื้อยาเอ้ยต้องใช้ยาก่อนแล้วล่ะเพราะยาก็เป็นสิ่งสำคัญเรามีบนท็อปอีกหนึ่งอันไม่ต้องกลัว เราเจออะไรก็สามารถโยนใส่ได้เลย ทางกลับไปทางเดิมไหมน่าจะใช่ อ้อมไปไงไปตรงนี้ กระสุนปืนหนึ่งนัด <laughs> ในเกมนี้มีกระสุนปืนแค่นัดเดียวงั้นเหรอ วันนี้ไง มันจะออกไปได้ละ เอ้ยได้ละ ปะลงไป วิ่ เอ้ย ไปเลย หืด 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 หืดเรียบร้อย ไปกันเลยอ่ะ Let's go ไปเอลี่ลุยกันโอ้โห น้ำโอ้โหแม่น้ำ
Almost there.
เกือบถึงแล้ว ถ้าเราลงน้ำมาเป็นไง เราจะว่ายน้ำไหวไหมอยากรู้ โอเคลงไม่ได้ไม่ให้ลง โอ้น้ำเชี่ยวแรงมากโอ้น้ำแรงมากโอ้โหต้องขับเรือต้านน้ำ อ๋อ แล้วเราปล่อยอ่ะ ไปต่อกัน โอ้โหโอ้โห เราฉันก่อนนะเจสซี่ฉันจะไปเหอะโอ้โหคลื่นลูกใหญ่จะชัดเลยให้ตายเถอะโคตรน่ากลัว โอ้โห มาแล้ว มาถึงแล้ว โอ้โห อย่าเพิ่งเสีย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  โอ้ ชิบหายชิบหาย โอ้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  เอเล่ขึ้นไปเอเล่เอเล่ขึ้นไปขึ้นไป โอ้เรือ เรือด
I can make it.
ู ไอ้สารโอ้ หลบคืนก่อน ฮึบเอ้ยเกือบไม่รอด โอ้ยรู้สึกหนาวแทน โอ้เรือ
Let's do this.
ก็ไปแล้วด้วย โอ้ย ลงน้ำได้ไหม ลงไปเล่นน้ำสิ ลงไปดำน้ำนิดนึงดิ แหมสุขการเล่นน้ำโอ้